โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อ่ะเพิ่งเห็นว่าเฟย์เปลี่ยนสีผิวนี่มา
ใช่เหรอ
อืม
ไม่นะ
อ้าว
คือไม่ของมีกับเกลอะมันขาวเกิน ไม่เชื่อมาลองยืนเทียบ ไอ้ตุ้งอะดำสุด
นี่ปกติเลยนะ
เฟย์อันนี้ท่าใหม่เฟย์มาได้นานเฟย์ท่าใหม่
ขาว พี่หนูถอดไม่ได้ไอหมวกดำน้ำอันนี้เนี่ย
18 18เฟย์ท่านี้ก่อนเดียวกันมา
หนูน้ำแป๊บนึงหนูมา
เออต่อแถวกัน ไอ้ตุ้งมาต่อแถวก่อน อันเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่18 18
ไม่นะ
หนึ่ง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
มีขยับเข้ามามี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
18ในแดนนะ
18
ถอดรองเท้าก่อนทุกคนเลย
โอเค
แต่มุมไม่ค่อยสวยมีโต้คริสต์มาสปะ
ไปถ่ายข้างในมา
เออมา
เออดี
เอาดีไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
มีนายคิดว่าเนี่ยว่ากูสาวมาสุดท้ายก่อนที่แบบคนอื่นเขาสาวกูมาใช่ป่ะแต่ว่ากูเลือกจะสาวครั้งสุดท้ายที่แบบคนอื่นขึ้นรถหมดแล้วอ่ะ
ได้บอก
คนอื่นแบบว่ามาที่รถกันแล้วกูสาวมาสุดท้ายแล้วกูขึ้นรถเลยกูตอนนี้
100ทีการันตี
98ที
เออมึงไม่ให้กูการันตีไปเลยเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วเหลือเอาไปทำล่ะฮะ
หืม
บัตรการันตีมันสามารถเอาไปขึ้นบวก5ต่อได้ไหม
ไม่ได้คนละบัตรกัน ไปขึ้นบวก4อีกทีหนึ่ง
ขึ้นบวก4ของมีดเหรอ
ใช่ไม่ของไม้เดี๋ยว
อ๋อก็เกลมีไม้แล้วนี่
ก็นั่นแหละ ก็เก็บไว้เฉย
เก็บไว้ทำไมเขาไม่ทำรวมวะเนาะ
ๆตุ้งถอดรองเท้าหน่อยเร็ว
หายไหม
โอเคแป๊บนึงนะ น้องแกอยู่ไหม
โอเคหายแล้วแต่มันใส่ถังดำน้ำจริงเหรอวะ
เออแต่ไปเป็นแฟชั่น
ไม่ มัน มันติด
ถอดไม่ได้
มาพร้อม พี่โรบินดูมาดีด
มีขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาอีกไม่ได้มันห่างมาก ห่างเหินจัดนั่นแหละ
เออแล้วก็ขึ้นมา
นั่นแหละ
พร้อม
เดี๋ยว
1 18นะ กดตรงซ้ำนะ1 2 3ไม่ได้เอาใหม่
อุ้ยน่ารักค่ะอ้าวได้เหรอ เราเห็นว่าได้
1 2
อย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บหนึ่งโอเคพร้อม
1 2 3
พร้อมไหม
ตุ้งช้าไปปะ
เราอะช้า มันคือเพลงอะไรเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
อันนี้ต้องเอาชื่อมันไป search ละ
จิงโกเบลปะ
ไม่น่าใช่นะ
เห็นมันเขียนว่าจิงโกเบล
ขออีกรอบนึงมันไม่พร้อมว่ะ เกี่ยวน้ำเลย
1 2 3อุ้ยเร็วเร็วไป
หนูไวไปวะ
หนักเลย
1 2 3
ที่เดี๋ยวไปบ้าง
เห็นตูดแล้วมีโรบินอ่ะ
ตัวด
เหมือนคนละวงกันอ่ะ
ำได้อยู่
นึกเพลงไม่ออกแต่มันอยู่ในหัว
เราอยู่กัน5 คนเหรอ คนอื่นน่าจะเหม่อใช่ไหม
พี่หยินก็อยู่นะเมื่อกี้ เฟแล้วเพลงที่เฟเต้นเมื่อกี้ชื่อมันคืออันไหนอ่ะ
อันไหนวะ เรากดมั่ว
ที่เป็นท่าสต็อปอ่ะ
ตอบเหรอ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่พี่นั่นแหละนั่นแหละอันนั้น
เออนั่นน่ะท่าไหน
เดี๋ยวถ้า19เราจำได้ว่ามันร้องเว้ย
อุ้ยอันนี้ท่าใหม่ด้วย
เออมาพร้อมกัน นับ
1 2 3
อันนี้ไง
ไม่แต่เราไม่พร้อมกัน เอาใหม่1 2 3เอ้ยพร้อมแล้วปึ๊บมันร้องไงแล้วนะ
เว้ย
อะไรอะไรเว้ยอ่ะ
ร้อง
มันเป็นจังหวะคำพูดเดียวอ่ะ
มัน
ก็มีอะไรต่อไม่รู้
เว้ย
ฮะ
ใช่ไหมตุ้ง
ใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่
ร้องต่อดิเดี๋ยวเราร้องเว้ยแล้วตุ้งก็ร้องต่อนะ
เด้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 นี่ปะ
นั่นแหละให้ไปใช่ใช่ใช่พี่เกลใช่ใช่
นั่นแหละเกลร้องเลย
ฮะ
เหมือนเรามาคนละลุกกันนะพี่ คนนึงหนาวคนนึงร้อน
แล้วมึงไปดำน้ำด้วยประเด็น
ใช่
ไอ้ต้องแปลกสุด
จริง
เพลงเว่ยเว่ยไงเว่ยเว่ยเว่ย
เขาบอกเพลงเว
เยอะมีด้วย17 X มัด or Kiss Me
อ๋อที่เกียวมันเต้นบอกอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเต้นไปแล้วเพลงนะ
มาพร้อมกัน
คริสต์มาสปีนี้เจอแต่ของขวัญไอ้ช้างดองอ่ะ
นั่นมันโถปินโต
เพื่อนย้ายที่กันฝั่งนู้นนะ
17ใช่ไหม
ฝั่งนี้ดีกว่ามันสว่าง แล้วมันมืด
นี่สวย
ถึงเธอ
ดูไม่รก
ออกบอลนะ
เอา17เอา17
เพื่อนขยับขึ้นมาให้ตรงกัน
17นะ เดี๋ยวนะ
มิเกล
มีโรบินขึ้นมาอีกนิดนึง
อันนี้แขนที่เท่าไหร่
บอกมันดีว่าเต้นอยู่
ยังไม่ว่างเตรียมกดอยู่
250อ่ะ
1 2 3
เว้ย
ไม่ทัน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ด้วย1 1 2 3อุ้ยเร็วเร็วไปว่ะ1เอาใหม่1 2 3
ดูเร็วไป
เกลช้า
1 2 3
พร้อมแล้วมั้ง
เร็วเร็วอ่ะเดี๋ยวเห็นเร็วเร็วอ่ะ
โอเคงั้นเอาใหม่
1 2 3ตุ้งช้า
หนูเห็นพร้อมแบบพร้อมมากเลยนะ
มาเอาใหม่
1 2 3
ปมอยู่ไหน มัว
อย่ากดบอ
ชิ้นก่อนเดินเดินดี
แม่งไม่ตอบ
มีคนวิ่งมา
and kiss me ตึดตึดคริสต์มาสปีนี้จะแกะของขวัญในชิ้นดอน
เต้นใหม่เต้นใหม่เต้นใหม่
โอ้โห
โอ้โห
เต้นใหม่
อันนี้ฟิล์มอะไรอีกคนนึง
เต้นใหม่
พี่มินถอดรองเท้า
ก่อน
ถอดรองเท้าแล้วก็ถอดเกาะหน่อยมอมมากพี่มะเขือเต้นกันอยู่แล้วน้ำเงินพี่มาเปล่า
อยู่แล้วน้ำเงิน
ได้ยังได้ยัง
แล้ว
เราอยู่ไหนอ่ะ
เต้นก่อนมา
ท่าไหนอ่ะ
ท่า17
ไปแป๊บ
17
แล้วใครส่งโลมาให้เดียวแลนฟ้า
ได้กาชามา100 ลูก
มาแบ่งกันคนละ20 ลูกพอดีเลย
โอ้โหกินเต็มโทษทีเชื่อไหมไอ้
ฟังกูบ้างไหม
ไอ้ตุ้งเดี๋ยวมึงของกูไป10 ลูกแล้วน้องกูให้
ได้เลยพี่
ไอ้ตุ้งมันไปช่วยต่อย
เขื่อมันใส่อารมณ์แล้ว
เออไม่เป็นไรชินแล้วมา
เกลได้มาเอาเงินไปนะกูมอ๋อ
มากดก่อนนะ
17นะ1 2 3
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เกลมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยว
มาอีกแล้วเนี่ย
ค่ะแม่
เร็วไปเร็วเร็วเร็ว